ครับวันนี้คุยกันก่อนซื้อนะครับ มาแนะนำมือถือ Wiko Power U ยี่สิบ ราคาถูกมากอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้นะครับก็มีประกันให้ถึง สิบแปด เดือน สเปคก็ไม่ธรรมดาเลย เดี๋ยวมาฟังกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับครับ หน้าจออยู่ที่ หกจุดแปด นิ้ว ใช้จอแบบ HD Plus ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ คูณด้วย เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล ระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ใช้ ซี พี ยู MediaTek จี สามสิบห้า Octa Core สองจุดสาม จิก กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล บวกอีก สอง เลนนะครับ ก็คือ สอง ล้านพิกเซล แล้วก็ เอ ไอ เลนนะครับ ตัวนี้เป็นสิ่งที่จัดมาเต็มทีเดียวนะครับ ให้กับราคาไม่ธรรมดาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ ในส่วนของแรมนะครับสามจิกนะครับ ROM นะฮะอยู่ที่ สามสิบสอง จิก สามารถเพิ่มเมมได้สูงสุดนะครับ สองร้อยห้าสิบหก จิก แบตเตอรี่นะฮะอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์ฮาวนะครับ สามารถชาร์จ หนึ่ง ครั้งใช้ได้นานถึง สี่ วัน โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ ตัวนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจทีเดียวครับ ในส่วนของระบบเครือข่ายนะครับ เป็น สี่จี เท่านั้นนะครับ Wi-Fi หก ไม่ใช่ ห้าจี นะครับ ครับ สามารถปลดล็อกด้วยนะครับ สแกนใบหน้า น้ำหนักเครื่องอยู่ที่ สองร้อยสิบ กรัมนะครับ ตัวนี้รับประกัน สิบแปด เดือนนะฮะ เน้นย้ำเลยรับประกันนานมาก สิบแปด เดือนนะครับ ครับ สุดท้ายครับ สีนะครับ ก็จะมีสีเทา สีน้ำเงิน และสีเขียว ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ถูกนะครับ ก็เลยมาแนะนำนะครับ แล้วก็สเปคไม่ธรรมดาด้วยนะครับ หาเห็นหลายๆช่องนะครับ ถ่ายรูป ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมแล้ว เออ ใช้ได้นะครับ สำหรับในระบบที่อ่าพื้นฐานนะครับ ที่เราเอาสามารถดูหนังฟังเพลงนะครับ เล่นเกมตอบแชทตอบไลน์ดู YouTube นี่ผมว่าใช้เลยครับ ผมว่าดีมากเลยนะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็เป็นอะไรที่สำหรับคนที่ไม่ได้เล่นมือถือมากนะครับ เอาไว้ใช้งานธรรมดานะครับ ทั่วไปผมว่าตัวนี้โอเคเลยนะครับ ก็มีหลายๆช่องนะครับ ได้ทดสอบในส่วนของตัวเครื่องว่าสามารถใช้ได้นานเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ตัวนี้ดีจริงๆนะครับ ราคาถูกด้วยนะครับ แล้วก็จอใหญ่จริงๆนะครับ หกจุดแปด นิ้วนะครับครับ แล้วก็สีสันสมจริงนะครับ ตามที่โฆษณาเลยครับ คลิปนี้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ลองไปดู ลองไปจับ ลองไปหา ลองไปเล่นดูนะครับ เผื่อสนใจนะครับ ครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ